สวัสดีครับทุกคนวันนี้ช่องนาทีพาเที่ยวก็ พามาเดินสนามหลวงสอง สนามหลวงสองพุทธมณฑลสายสี่ เข้ามาแล้วก็จะมีของ
ตรงนี้เย็น
มือสอง
ดูได้นะคะ
เดินได้ทุกซอกทุกมุมไปเดินเข้าข้างในดีกว่า อ่า มีของมือสองขายเยอะเลยหมวกกันน็อก ดูนะหมวกกันน็อกมีอะไรเยอะแยะเลย เป็นอะไรรถ เพื่อนๆต้องมาเลือกดูเลยนะ มีเยอะแยะเลย
ก็ร่วมได้นะคะ ขอบคุณค่ะโชคดีร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
เข้าข้างในกัน
สวัสดีค่ะ
ก็ดูมืดๆหน่อยนะ
เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตและอาชีพของผู้พิการทางด้าน
ของมือสอง รถยนต์รถจักรยานยนต์จักรยานยนต์หมวกกันน็อกมีหลายๆอย่างเลยเพื่อนๆ
เท่าไหร่ก็ร่วมได้นะคะ ขอบคุณค่ะโชคดีเสริมคุณภาพชีวิตและอาชีพของผู้พิการทางด้านสายตา ร่วมกันแบ่งปันน้ำใจ
โมเดลหุ่นยนต์ต่างๆ
เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตและอาชีพของผู้พิการทางด้านสายตา
รู้จักกันไหม
เท่าไหร่ก็ร่วมได้นะคะขอบคุณค่ะ
หุ่นทรานส์ฟอร์เมอร์
สวัสดีค่ะ
ด้านนี้ขายคอม
ขอเชิญทุกท่าน
มีของหลากหลาย
นี่ตลอดยาวขายขายทองให้
ของมือสอง ที่จะดูกันได้เยอะเลย
แก๊ส
ลุงมีไอ้ตลาดนี่มีขายวันไหนบ้างอะครับผม
อะไรนะ
มีขายวันไหนบ้างครับตลาดตลาดสนามหลวงสองเนี่ย
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์
แค่เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับ
เมื่อวานก็วันนี้
อ่าแล้วเปิดกี่โมงถึงกี่โมงอะครับ
ก็เขาวางของแล้วตั้งแต่เช้าแหละวางของกันเจ็ดโมงแปดโมงไปบ่ายเย็นเลย
ครับ ถึงแค่บ่ายใช่ไหมครับ
สี่สี่โมงห้าโมงก็เลิกกันแล้ว
อ่าสี่โมงห้าโมงเย็นก็เลิกแล้วนะทุกคน นี่ อ๋อมีขายกลางคืนด้วยนะตลาดเวอร์ นี่ดู นี่ก็จะเป็นโมเดลต่างๆ ร้านขนมครก <laughs> นี่แบงค์รุ่นเก่าๆก็มีขายด้วยนะเนี่ย นี่ก็มีขายจักรยานนะ ใครคอจักรยานก็มาดูได้เลยนะสามพันห้า สามพันเก้า สี่พันห้า สี่พันสอง ร้านนี้เป็นร้านจักรยาน มีหลายแบบให้เลือก คอจักรยานสายจักรยานก็มาดูกันได้เลยนะครับ
หาได้พี่เครื่องยังมีอยู่
เทปคาสเซ็ตและแผ่นซีดีเพลงนะ ถุงก๊อฟไม้ก๊อฟก็มี โอ้ร้านพี่เขาแบบมีของเก่าๆนะ ป้ายเป๊ปซี่ก็รุ่นเก่าเลยอ่ะ หุ่นยนต์ อันนี้ร้านลำโพงเครื่องเสียงสมัย เก่าๆสมัยโบราณ เนี่ยดูดิครับมีทั้งหมดเลย home theater สมัย นู้นนะครับ สิบปียี่สิบปีที่แล้ว สนใจแบบนี้ก็มาดูได้เลยนะครับมีเยอะเลย ร้านขายกีตาร์ เป็นของมือสองนะของเก่าของน่าสะสมเลยเพื่อนๆดูทีวีขาวดำ เนชั่นแนล น่าสะสม มีหลายซอกหลายมุมหลายซอยให้เดิน เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะทุกคนนะ ประมาณ เจ็ดแปดโมงเขาก็มาวางแล้ว สี่โมงเย็นเขาก็เลิกกันแล้ว ผมมาเจอร้านเทปคาสเซ็ตอีกแล้ว แผ่นละห้าสิบบาท ที่นี่เครื่องเล่นพอหาได้นะทุกคน เครื่องเล่นเทปแผ่นซีดีอะไรเนี่ยพอหาได้นะตอนนี้ ที่นี่ ก็โซนนี้ก็เป็นโซนเสื้อผ้าและของกินนะ แต่ผมจะ ไม่เดินนะผมดูของมือสองดีกว่า เนี่ยนะทุกคนนะ ตลับเกม เนี่ย
ค่ะ พูดทำหลายๆอย่าง
กล้องถ่ายรูปต่างๆ แก้วต่างๆนะ มีแก้วกาแฟแก้วอะไรด้วยสวยๆนะ สนามหลวงสองพุทธมณฑลสายสี่และ เข้าได้ทางพุทธมณฑลสายสามด้วยนะครับ
ขอบคุณมากพี่จ่ายเดี๋ยวหนูสั่ง
ถัง ถังใหญ่ใส่ป๊อปคอร์นนะเนี่ย
เอาเบอร์มาเอาเบอร์มา
เยอะมากเลยของพี่
โอ้โหแล้วก็เล่นเงียบ
ถังอะไรอะพี่พี่ขายเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาท
อ่าถังละห้าสิบนะเพื่อนๆเนี่ย ของพี่น้อยหนาเขา
พี่เปลี่ยนเครื่องเหรอวะ
ดู
เจ๊แกก็ถามนะ
อ่าพี่แกดูหนังหรือว่าแกซื้อมาจากไหนแน่เลยเนี่ย
ศูนย์เก้าสอง
อ่านี่ร้านพี่น้อยหนาเขา
เจ็ดสองหนึ่ง
ใครอยากสะสมก็มาร้านพี่ก็ได้เลยนะครับ ซื้อตกแต่งได้นะตกแต่งประดับสวยงาม เป็นทองเหลือง พี่ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามห้า
สามห้าใช่ไหม สามพันห้านะ อืมเนี่ยเพื่อนๆนะสนใจเนี่ย เป็นตะเกียงทองเหลืองอ่ะ สวยเลยอ่ะ
ต่อรองได้นะ
ต่อรองได้พี่ก็บอก นี่ถ่ายดูร้านพี่ก็เขามีเสื้อผ้าอะไรด้วยนะนี่ หลายๆอย่างผมก็ อาจจะรู้ไม่หมดแต่ของเยอะมาก สนามหลวงสองนะครับ ร้านนี้เขาก็ขายเครื่องปั่นต่างๆ ผมไม่ถามราคาดีกว่าทุกคนมาดูก็ถามก็ได้เลยนะครับ ไม่ร้อนนะ มีหลังคา เยอะมากตาลาย <laughs> ก็มีอีกหลายซอยนะเพื่อนๆนะแต่เปิดไม่เยอะเท่าไหร่ จักรยานในนู้นก็มีจักรยานอะไรอย่างนี้ ร้านจักรยานก็มีเยอะนะครับทุกคน คลิปสนามหลวงสองก็น่าจะจบแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆนะ ถ้าใครสนใจก็มาเดินกันได้นะสนามหลวงสอง เข้าได้ทั้งสายสี่และสายสามนะ ของเยอะเลยแหละมาเดินเลือกดูกันได้เลยนะครับ อันนี้ด้านนอกนะด้านข้างด้านข้าง นี่มีกล่องชุดด้วยนะงานนี้ มีหลายอย่างเลย นี่กล่องชุด หนังสือเพลงเก่าๆ หายากนะหนังสือเพลง เดอะกีตาร์ คลาสสิกเล่มนี้คลาสสิกเดอะกีตาร์ อ่าเดอะกีตาร์ คลาสสิกคลาสสิก นี่มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์คันจิ๋ว ใครชอบอะไรต้องมาลื้อดูกันเลย ผมถ่ายให้ดูแค่พอสังเกต มีของเยอะแหละมาเดินดูกันได้นะครับ ป้ายรถโฟล์รุ่น ปีต่างๆ